สองวัยรุ่นนัดเคลียร์ในห้องน้ำ ทำคนนั่งส้วมเขินแทน ห้องน้ำสถานที่ยอดฮิตของเหล่าวัยรุ่นขาสั้น ที่มักจะใช้ที่แห่งนั้นเป็นสังเวียนแห่งลูกผู้ชาย เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิต แต่รู้หรือไม่ว่ามันเป็นที่สาธารณะ เอาไว้ทำธุระส่วนตัว และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนเคยคาดเดาเอาไว้ ว่าจะเกิดแต่ไม่น่าเกิดขึ้นจนได้ กับนาทีที่สองหนุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกันซัดกันนัวอยู่ในห้องน้ำ แต่เนื่องด้วยมันเกินเหตุ และอารมณ์ขึ้นกันทั่วหน้า ทำให้ทั้งสองซัดกันลามไปยังห้องน้ำข้างๆ ที่มีเด็กนักเรียนอีกคนนั่งปลดทุกข์อยู่ ทำเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์กลั้นขำกันแทบไม่อยู่ คลิปดังกล่าวถูกแชร์ครั้งแรกในโซเชียลมีเดียของนายเจคอบนิโคลัส ที่กำลังเข้าห้องน้ำนั่งปลดทุกข์ แต่พอดีได้ยินเสียงรองเท้า สีกันกับพื้นดังอย่างน่าสงสัย จึงโผล่หน้าออกไปดู แล้วก็พบทั้งสองนักรบกำลังห้ำหั่นกัน เขาจึงตัดสินใจไม่ทำธุระต่อ และถ่ายคลิปให้จบ แต่พอไปถึงห้องน้ำด้านในสุดปรากฏเด็กนักเรียนอีกคนกำลังนั่งถ่ายท้องอยู่ ทำให้เกิดเขินอาย รีบก้มหน้าหลบกล้องแทบไม่ทัน คลิปดังกล่าวโพสต์ลงเพียง สิบห้า ชั่วโมง ก็มียอดวิวแชร์ถล่มทลาย และหลายคนก็คงคิดเป็นทางเดียวกันว่า พวกเอ็งรีบต่อยกันให้เสร็จๆเถอะ เขาจะได้นั่งต่ออย่างสบายใจ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ